ที่ไหนนะ
อ่ะพี่เก้พี่เก้
ฮะ
อันมัด อันไม้นี่ไว้นะ
ระวัง
ฮะ
ระวังนะปัก โอ้ย
เสียวสันเดเออ
พื้นพื้นที่แบบ
เออยืนกันไว้กันละกระจกหักได้เลยพี่แกกระจกหักพับได้เลย
ไหนเลยนะเอามือจะได้มันวะ
ได้เลย แมน
โอ้
อืม
อันนี้อันนี้อย่าเผลอใช่ไหม
อืม
อย่าเผลอวาง
ครับ แล้วก็เวลาเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ
ครับ ครับ
อืมเปิดบลูทูธหรือยังครับ เปิดบลูทูธเครื่องนี้ไปด้วยนะ
เปิดแล้วครับ
ครับผม มาแตะที่บลูทูธนะครับนี่
ครับ
เดี๋ยวเขากำลังค้นหาอุปกรณ์อยู่ครับแป๊บหนึ่ง แล้วทีนี้เวลาที่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับอ่าเขาจะเชื่อมต่อบลูทูธด้วยแล้วก็ตัว Android Auto ด้วยก็คือมันจะเป็นการ อ่าแค่มันจะเป็นเขาเรียกว่ายังไงมัน มันจะมันมันจะมีแอปพลิเคชันบางตัวที่เขายอมให้ไปแสดงบนหน้าจอใหญ่อะครับ
อ๋อครับ
อย่างเช่นพวกแผนที่อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราต้องการดูแผนที่จากจอใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือเราสามารถดูได้เลย
อ๋อ
นะครับแต่บางทีเวลา ตัวตระกูล Android ใช่ไหมครับคือแอปแต่ละแอปเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันพอใช้ไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็จะมีแอปบางตัวที่ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามันไม่ได้อัปเดตอัปเดตเนาะมันจะขึ้นแจ้งเตือนเราต้องอัปเดตก่อนมันถึงจะใช้ได้
ครับ
ครับ ทำไมไม่พบอุปกรณ์ จะเปิดแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้วครับ จะปิดเปิดไหมนะ เนี่ยครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ รออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เขาจะมีให้จับคู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ตกลงจับคู่แล้วก็ยืนยันที่โทรศัพท์ด้วย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า นี่เนี่ยเขาจะบอกว่า Android เริ่มต้นเริ่มต้น Android Auto ครับแต่เขาจะมีบอกรองรับแกตั้งแต่ Galaxy เอ สามสิบ เอส ใช้งานที่กับ Android Auto คือเขาจะบอกนะครับ เดี๋ยวลองเริ่มใช้งานดูก่อนถ้าถ้ามันได้นะครับถ้ามันได้มันก็ ก็ใช้ได้เลย
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้นี่ เดี๋ยวท่านยินยอม โอ้
ขึ้นนี้พี่
ไหน อ๋อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่เรียบร้อย ข้อดีเวลาใช้นะครับ เวลาที่จะไปไหนมาไหนเนี่ย ก็คือเราเปิดแผนที่เนาะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ดูจากตัวจอใหญ่ได้เลย
เปิดเปิดเปิดตรงนี้ก็ได้ครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ดูตัวนี้
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ก็ลองดูตัว ตัวแผนที่ที่แชร์ให้ผมอะครับ
ครับ
แล้วก็ลองเปิดนำทางดูมันก็จะมาขึ้นตัวนี้เลย
อ๋อ
เราจะเสียบสายหรือไม่เสียบสายก็ได้
ครับ
แต่จะเสียบสายก็ตรงนี้นะครับนี่
อ๋อ
ครับ
ครับ
เนี่ยถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้คืน
ครับ
ครับ ตัวแอร์เนาะ เปิดแอร์
ครับ
เปิดพัดลมแอร์
ครับ
เปิดน้ำยาแอร์
ครับ
เวลาเปิดให้ให้สังเกตดูด้วยนะครับ ว่า ตัวน้ำยา เอ ซี มันขึ้นไหม
อ๋อ ครับ
ครับ
ให้มันขึ้นก็กดให้มันขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เย็น ฝั่งนี้ก็เปิดให้อากาศภายนอกตัวรถ
ครับ
เข้ามานะครับ ฝั่งนี้ก็ปรับทิศทาง
ครับ
ของลม นะครับ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปที่ตัวรถกันเนาะ เดี๋ยวปิดกุญแจเลยก็ได้ครับ
พี่เด้อครับ
ครับ โอเคครับผม ดึงกุญแจออกเลยก็ได้ครับ
ที่จะแบบเออแบบ
โอ้ยพี่ไก่ขอบพระคุณมากเลยครับผม
ไม่ไม่เป็นไร เป็นกลัวแบบเข้ามาพี่สวัสดีครับปั๊บ
พี่ไก่เดี๋ยวพาลูกค้าไหว้หน่อย
ได้ครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือ
เดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถนิดนึงนะครับ
ครับ อันนี้จะมีพวงมาลัยสองเวอร์ชันนะครับเป็นอันนี้เป็นพวงมาลัยแล้วก็นี่ก็จะเป็นดอกดาวเรือง
อันนี้ก็ สั่งตรงจากบุรีรัมย์มาพี่ไก่
ครับผม import จากบุรีรัมย์นะครับพี่อันนี้จะไหว้ตรงป้ายก่อนหรือจะไหว้ตรง
เอาเอาผมว่าเอาใส่ตัวรถเลยดีกว่า
โอเค
เวลาลูกค้าขับจะได้ไม่ร่วง
เอาพี่ด้านนี้นะครับผม อันนี้ก็จะไหว้ตรงท้องกระจกที่ก็สาธุนะครับก็อธิษฐานเอาครับพี่อาจจะตั้งชื่อน้องเขาว่าน้องพาโชคพารวยครับมั่งมีสีสุขอะไรก็ได้ครับพี่สาธุสาธุน้องมาถึงบ้านแล้วขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อบาทเนี่ย นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับอย่างชื่อดอกไม้นะครับผมมั่งมีสีสุขอธิษฐานสาธุร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมั่งมีมั่งมีสาธุนำโชคนำโชคครับผมอันนี้ไงก็ของพี่ก็มีเวอร์ชันของพี่ด้วยโอเค
เตรียมเลย เตรียมเลย
ครับผมนี้เรามาจากอ่าบุ
เอาอุปกรณ์วางไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน ไหน
มากันเยอะนะครับคุณพี่ครับเป็นสักขีพยานนะครับผมถ่ายรูปเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟท้ายก่อน
ต้น ไหนล่ะ ถ่ายรูปด้วยกันครับ ถ่ายรูปด้วยกัน ถ่ายรูปด้วยกันครับ
จะได้ถ่ายรูปนะแป๊บนึงครับ
สุดหล่อถ่ายรูปลูก
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะปิดไฟท้ายเลยจะได้มุมกล้อง
แล้วไหนลูกสาวล่ะครับ
ลูกสาวอยู่ไหน ฟังนะแม่
มา
มาเลยมาเลยมาเลยมาร่วมด้วยช่วยเป็นสักขีพยานครับผมน้องพารวยมาแล้ว มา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  มั่งมีสีสุขทุกท่าน
มาคนสวยถ่ายรูปกับลุงต่ายลูก
มาถ่ายรูปกับยูทูบเบอร์หน่อยเร็วเย้ เขาจะได้คุยได้ไหมเฮ้ยพี่ผมไปถ่ายรูปด้วยแล้ว เดี๋ยวพี่ตัดผมขอไอ้ปิดอันนี้นิดนึงก่อน อันนี้ถือก่อน
ได้พี่ไก่ให้ลูกค้าถือแล้วพี่ไก่ยืนข้างลูกค้าเลยก็ได้พี่ไก่เดี๋ยวผมจะเซลฟี่เอา
เออเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมเซลฟี่เอาผมยืนขอบกระบะเนี่ย
อ่า พี่ต่ายปิดไหม
ไม่ต้องก็ได้พี่ไก่ อืม
เอาพี่ต่ายจะเฟลที่มานี่เลย
เออเดี๋ยวผมเซลฟี่เอาแต่พี่ไก่ถ่ายกับลูกค้าก่อน
เอาขออนุญาตยืนด้วยนะครับผมฝั่งนี้ครับสามสาม
เดี๋ยวแยก เดี๋ยวแยกแยกให้ให้เห็นป้ายนิดนึงครับ
เออโชว์ป้ายนิดนึงคุณพี่ไปฝั่งนี้หน่อยเพราะว่าฝั่งนี้สาม
ขอคุณพี่คำนวณไปฟังโอเคครับสามสามพอดี
เออ โอเค
อ่า
เห็นไหม
โอเคครับผมมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์ครับผมยิ้มนะยิ้มโอเคครับโอเคนะอันนี้ได้เลยพอดีเลยเดี๋ยวนี้มองกล้องนะครับมองกล้องนะ หนึ่งสอง โอเคครับ
ไม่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 
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
กินข้าวเที่ยงกันค่ะต้มไก่อย่างดีเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ย เกรงใจแท้
ต้องเกรงใจ เราต้องเกรงใจ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
กำลังมอบให้ลูกค้าอยู่
พี่ไก่ลูกค้าชวนกินข้าวเที่ยง
ครับ เรามีด่วนไง
ต้มไก่แล้ว ต้มไก่แล้ว
ครับครับครับ
ต้มไก่เราตั้งแต่ สาม
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวไม่กินตรงนี้ก็ต้องกินตรงหน้าอยู่ดีกินตรงนี้แหละ
ได้ได้เอ้าเอาไหนก็มาแล้วเดี๋ยวกินต้มไก่อะไรนะสกลนครอุดรธานี
เอา เมื่อกี้ยังรีบอยู่เลย
มันก็รีบรีบเมื่อกี้มัน ครับผม
โอเคโอเคโอเคนะเดี๋ยวไม่ต้องเอาเอาเป็นราดข้าวราดอะไรก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องนั่น
เมื่อกี้ เอาเป็นสดๆแบบเฮ้ยเราเห็นไก่เขาได้ไหมพี่ต่ายเราไปดูไก่เขาในเล้าแล้วเมื่อกี้
ครับ น่าจะน่าจะเป็นตัว
น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นแหละ
เอ่อตัวใดตัวหนึ่งกันแหละ
ครับ
พี่ไก่นั่งรอเลย
นี่บรรยากาศข้างๆนะครับพี่ต่ายครับผมอันนี้ปุ๊บ
นั่ง
เปิดช้างเลยนะพี่ต่าย
เฮ้ยพี่ไก่มีกล้วยด้วยไหม อันนี้กล้วยอย่างพี่ไก่มันเป็น
ใกล้ๆกล้วยเขียวกล้วยหอมปะกล้วยหอมทองปะ
เออแต่บ่แม่นกล้วยน้ำว้าแม่นบ่
บัว
กินนี่เสร็จเฮาก็กินกล้วยจักนั่นเนาะ
เออกินกล้วยคุณแบบต้องกินกัน
พี่ไก่ ฐานลูกค้าคือก้อนใหญ่แต่
ท่านไม่เห็นเลยวะโอ้ไม่เนียนตัวนั้นเนี่ยอยากได้ท่านหมด
เออ แมน อยากได้ฐานลูกค้าหลายเอาเอาฐานขึ้นรถมันยังบ่ดับเสร็จแล้ว
เอ้าทำไมรถเธอทำไมไฟฟ้ามันไม่ช็อตเหรอ แต่เขาเย็น
อืม
อากาศเย็นโอ้
อุ้ยพี่ไก่
พอไก่
น้ำครับพี่
ทำไมลูก
ขอบคุณครับผม
ทำไมลูกค้ารู้ว่าผมชอบกินแตงโม
นั่นไงรู้ใจไงพี่ต่าย
ต้องจริง กินข้าวเสร็จต้องกินแตงโม
พี่ต่ายเอาน้ำเลยไหมตัดกำลังก่อน
บอกแล้ว โอ้ยไก่
ไม่นะไม่ไม่ไม่ไหนไหนไหนหม้อข้าวด้วย โอ้พี่ตานับจากการเลยนี้ ทัพพีข้าวนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอ
ขอ ขอพริกลูกค้าเนี่ยพริกผงหน่อยไหม
พริกผงน้ำปลาใช่ไหม
อืม
ขอพริกน้ำปลาเนี่ยครับเด้อ บาบอเนี่ย บาบอเนี่ยพี่ตาว่าพริกน้ำปลาน้ำเด้อ
อาจารย์
กินน้ำกันนะครับอาจารย์ว่ากินนะ
เออจะกิน
ขออนุญาตตัก
กินก็เลยจ้ะ
กินนำ
อืม
ไอ้โท
กันครับกินนำกัน
เดี๋ยวผู้จัดการตั้งก่อน
อุ้ยพี่ไก่บ่ต้องหลาย
นี่แหละครับนี่
แบ่งให้พี่ไก่น้ำ
อ่ากินหลายๆตัวมากพี่ฮอดพี่เขาจะได้ว่าเข่าเพิ่นนุ่มเออ
บ่แล้วกินจุกมันก็สิกินเบียร์ได้ติ
อ่าเดี๋ยวพี่เขาบอกไปเอาเบียร์อยู่ ก็ได้ดอกไก่ปวดเนาะพี่ไทย จากคนจากคนที่ว่าไม่กินแต่ผมบอกขอเก้าอี้เลยนะมานั่งดีกว่า
จ้ะ
ขัดตมาไปได้สองข้าวยัง เป่งเป่งไงไม่ได้
มันขาดอย่างไปขาดพริกน้ำปลาติ
เฮ้ย มันต้องมีน้ำปลา
แป๊บนึงเดี๋ยวลูกค้าไปเอามาแป๊บนึง
เดี๋ยวเบียร์
เออ <laughs> ถ้าเอาเบียร์มีแต่ห่อติ บ่บ่เป็นหยังบ่เนาะเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะเฮา
ไม่ อืม
อันนี้ก็ประหยัดตังค์
พี่แต่ลอง ไม่ใช่ลองหรอกกินดู
อืม
เราจะรู้
อันนี้ก็ประหยัดตังค์ซื้อข้าวเราไปซื้อเบียร์ได้เลยเนี่ย
อ่า หนึ่งเราไม่ต้องลงเสียเวลากินข้างถนน
แม่น ลูกค้าเลี้ยงเขาแล้ว
Action โอ้โหนะครับนี่ฮะบอกตรงว่าเป็นต้มยำไก่บ้านนะครับต้มแซ่บ
แน่นบ่ล่ะพี่ไก่
ชุบาบ
ก็อร่อยไปแบบ
เห็นไหมอร่อยอร่อยอยู่
อือหือเคยแต่พักกันเนาะไปเนี่ย
บาบ เจ็ดจะนับไหน
อร่อยแซ่บ
มีนะครับนี่แตงโมแตงโมแตงโม ผู้ชมครับนี่ฮะเดี๋ยวอีกพักหนึ่งก็จะมีคาราบาวมานะ บรรยากาศได้นะพี่ต่ายดูนะครับรอบๆนะครับตรงข้ามกันก็จะเป็นบ้านผู้ใหญ่ครับบ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่ไม่กล้าเอ่ยนามครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าบ้านอยู่ตรงข้ามผู้ใหญ่บ้าน จะจะนับ ต้นกลับไปนะ
อ่ะยังไม่ได้ลาลูกค้า
เออแต่มัน นี่
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะกลับ
ครับผม โอเค
ครับ โอเคก็
เดี๋ยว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 เอาใหม่ใหม่
เดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายยัง
เออเดี๋ยวไปถ่ายมันไปกดบ้างเอาเลยไปถ่ายเอา
แน่ใจนะว่าถ่ายเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่ายเมื่อกี้เมื่อกี้ไปไปกดวางเฉยเลย
เออโอเคครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลากลับแบบเป็นทางการเลยเนาะก็
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่วางใจให้บริการเนาะไกลขนาดไหนก็ยังไว้ใจไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับถ้ามีอะไรก็โทรหากัน
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ
ไปโอเคเดินทาง
ผ่านบุรีรัมย์ก็แวะโชว์รูมก็
จ้ะ
แวะ
อันนี้ก็อยู่สุรินทร์นะจ๊ะ
กินกัน ฮะอยู่อำเภอไหน
ฮะ
อำเภอประเชษ
บัวเชษ
โอ้ ถ้าบวชเชษกันออก
พี่เป็นคนสุรินทร์เลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้
เอ้าเหรอ
ยมาตั้งไกลเลยเนาะ
โอ้
โอ้มาเป็นสะใภ้ที่นี่โอ้
แน่นอนจริงๆ
ไปตาย
จะไปนู่นอยู่แล้วครับไปทางนู้น
ก็ผ่านไปบ่อยอยู่ใช่ไหมครับไปพี่ผ่านโชว์รูมก็แวะไปเล่นด้วยไปหากินกาแฟ
อ๋อ ได้ได้อยู่ใกล้โรบินสันบุรีรัมย์ครับปักหมุดไปเลย
ครับ ไปไปไปอะไรไปตามหาซื้อพี่ต่ายครับผม
อ่ะ โอเคไปโอเคกลับกันนะครับขอบคุณนะครับ